สวัสดีค่ะ วันนี้หิมะตก เราไปเล่นหิมะกันป่ะ ไม่มีอะไรทำหน้าหนาว เล่นเหมือนเด็กนี่แหละค่ะ <laughs> ไปไปตามมันตามกันมาค่ะ อีป้ามานั่งเล่นหิมะเหมือนเด็กกำเดียวนะถ้าพอเนอะมันจะปวดปวดเมื่อยเมื่อยนะมันเย็นน่ะเนาะปวดเข้ากระดูกกระเดี่ยวนะป้าป้าเล่นกำเดียวป้าก็จะเข้าบ้านละ <laughs> มาเล่นหิมะกันค่ะ